สวัสดีค่ะ พบกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนประจำสัปดาห์วันที่ 4-8 กุมภาพันธ์ 2556 สำหรับในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ ก็มองว่าในเรื่องของปัจจัยจากต่างประเทศก็คงยังต้องตามต่อในเรื่องของการ ฟื้นตัวของเศรษฐกิจจากภูมิภาคต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสหรัฐยุโรปหรือว่า ในส่วนของจีนที่เป็นประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจในเอเชียนะคะ โดยถ้ามองในส่วนของสหรัฐเองเนี่ยหลังจากผลการประชุมเฟดก็ออกมาเป็นไปตามที่คาดคือเฟดมีการประกาศในเรื่องของการเข้าซื้อสินทรัพย์ต่อไปอีกแล้วก็ยังคงในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับใกล้ 0% จนกว่าในเรื่องของ การฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยจะเห็น ได้อย่างชัดเจนโดยเฉพาะในส่วนของอัตราการว่างงานเนี่ยมองว่าควรจะให้ลดลงไปต่ำกว่าระดับ 6.5% แต่ว่าประเด็นที่ยังต้องติดตามกันต่อก็คือในส่วนของการจัดการทางด้านการคลังของสหรัฐแม้ว่าจะมีการขยายเวลาการปรับเพิ่มเพดานหนี้ออกไปจนถึงเดือนพฤษภาคมแต่ว่าในเรื่องของการตัดลดยอดงบประมาณเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องติดตามดูความคืบหน้าในเรื่องของการเจรจาหารือในสภาคองเกรส ส่วน ตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญใน สัปดาห์นี้เนี่ยของสหรัฐก็ได้แก่ในส่วนของตัวเลขยอดสั่งซื้อในภาคโรงงานสินเชื่อผู้บริโภคแล้วก็ดุลการค้ารวมถึง ประสิทธิภาพในการผลิตก็มองว่าอาจจะสร้างความผันผวนต่อทิศทางของราคาสินทรัพย์เสี่ยงได้เหมือนกันหลังจากที่สัปดาห์ก่อนเนี่ยตัวเลข GDP ก็ออกมาสร้างความผิดหวังกับนักลงทุนแต่ก็ดูเหมือนว่า ในส่วนของราคาน้ำมันเนี่ยยังมีโอกาสที่จะแกว่งตัวขึ้นได้ต่อโดยส่วนหนึ่งเนี่ยมองในเรื่องของเศรษฐกิจในแถบยูโรโซนก็มีโอกาสที่จะเห็นตัวเลขเศรษฐกิจออกมาค่อนข้างจะสดใสแล้วก็สะท้อนภาพการฟื้นตัวของเศรษฐกิจได้ต่อแต่เราก็มองว่ายังคงต้องติดตามดูในส่วนของตัวเลขดัชนี ผู้ผลิตตัวเลขดัชนี PMI แล้วก็ในส่วนของตัวเลขค้าปลีกในแถบยูโรโซนส่วน ประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดในแถบยูโรโซนอย่างเยอรมนีก็จะมีรายงานตัวเลขยอดสั่งซื้อโรงงานแล้วก็ตัวเลขในภาคการผลิตรวมถึงตัวเลขดุลการค้าก็คงจะต้องดูว่า จะออกมาในทิศทางที่เป็นบวกหรือไม่ ส่วนปลายสัปดาห์เนี่ยในฝั่งของจีนเองจะมีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อแล้วก็ดุลการค้าของจีนถ้าออกมาค่อนข้างจะสดใสก็มองว่าจะเป็นบวกต่อทิศทางของราคาน้ำมันดิบโดยเฉพาะในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์เองเนี่ย เรามองว่าก็ยังมีปัจจัยหนุนในเรื่องของความวิตกกังวลเกี่ยวกับอุปทานน้ำมันที่อาจจะชะงักงานอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เกิดความไม่สงบในตะวันออกกลางแล้วก็แอฟริกาเหนือก็ดูเหมือนจะเป็นปัจจัยบวกที่เข้ามาเป็นแรงหนุนต่อทิศทางของราคาน้ำมันในช่วงนี้ ส่วนถ้ามองในเรื่องของปัจจัยภายในเองเนี่ยในเรื่องของกระแส Fund Flow ก็ยังเป็นประเด็นที่นักลงทุนยังต้องเฝ้าติดตาม หลังจากที่เริ่มเห็นนักลงทุนต่างชาติเนี่ยขายทำกำไรออกมาในตลาดตราสารหนี้เมื่อสัปดาห์ก่อน แล้วก็มีการขายสลับออกมาบ้างในฝั่งของตลาดหุ้น แล้วก็ตัว Set 50 Index Future มองว่าในส่วนของหุ้นพลังงานในบ้านเราก็อาจจะยังช่วยประคองทิศทางของการพักตัวของตลาดหุ้นได้บ้าง โดยทั้งนี้ก็คงจะได้รับอานิสงส์จากในเรื่องของราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ยังมีแนวโน้มจะแกว่งตัวขึ้นได้ต่อ ดังนั้นในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนสัปดาห์นี้เนี่ยเราจึงแนะนำให้เข้าไปเก็งกำไรในส่วนของ Brent Crude Oil Future ยังแนะนำเป็นฝั่งรอง โดยมองว่าแนวโน้มเนี่ยยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปทดสอบระดับ 3,500 แล้วก็ 3,550 บาทได้ต่อไป ก็ให้ไปทยอยทำกำไรที่บริเวณดังกล่าว ตามทิศทางของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ที่ยังมีลุ้นจะไปทดสอบระดับ 117.20 เหรียญ แล้วก็ถ้าผ่านไปได้ก็ มีแนวโน้มจะขยับขึ้นไปยังเป้าหมายถัดไปที่ระดับ 120 เหรียญ ส่วน กลยุทธ์การลงทุนใน Single Stock Future เนื่องจากมองในเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยจะส่งผลบวกมายัง หุ้นอย่างปตท.สผ.ก็น่าจะเป็นบวกต่อตัวฟิวเจอร์ที่อ้างอิงจากหุ้นดังกล่าว โดยถ้าดูในเรื่องของผลประกอบการไตรมาส 4 ปี 2555 ของตัวปตท.สผ.แล้วเนี่ยก็ออกมาเป็นไปตามที่ คาดการณ์หรือว่ามี consensus ของนักวิเคราะห์ในตลาด โดยยังมีการ เติบโตของผลกำไร ในปีทั้งปี 2555 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 28% ก็สูงเพิ่มขึ้นจากปี 2554 ถึงแม้ว่าถ้าดูในส่วนของกำไรในไตรมาส 4 เองเนี่ยจะมีการปรับตัวลดลง เทียบ Q on Q แล้วก็ Year on Year ก็ตาม อย่างไรมองในเรื่องของราคาน้ำมันที่ส่งผลบวกมาต่อราคาหุ้น แล้วก็น่าจะเห็นแรงเก็งกำไรเข้ามาด้วยประเด็นดังกล่าว ประกอบกับ ก่อนที่จะมีการจ่ายปันผล ซึ่งจะมีการขึ้น XD ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ โดยตัวปตท.สผ.เนี่ยประกาศจ่ายเงินปันผลครึ่งปีหลังอยู่ที่ระดับ 3 บาทต่อหุ้น ก็น่าจะกระตุ้นให้ในส่วนของตัวราคาหุ้น แล้วก็ในส่วนของราคาฟิวเจอร์ ที่ดูเหมือนว่าสัญญาณทางเทคนิคก็เริ่มจะเห็นสัญญาณการซื้อจากเครื่องมือ MACD แล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะเห็นตัว PTEPS13 เนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นทดสอบระดับประมาณ 170.50 บาทได้ แล้วก็ถ้าผ่านขึ้นไปก็น่าจะขึ้นไปที่ระดับประมาณ 175 บาท ดังนั้นเราแนะนำให้เข้าไป เปิดสถานะ long ตัว PTTEP S13 เพื่อทำกำไรเมื่อขึ้นทดสอบแนวต้านที่ 170.5 แล้วก็ 175 บาท โดยทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนต่ำกว่าระดับ 162.50 บาท ก็ขอฝากเอาไว้นะคะในส่วนของตัว Brent Crude Oil Future แล้วก็ในส่วนของ Single Stock Future ของหุ้นตัวปตท.สผ.แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ